เท่าไหรเลยเท่าไหรจ้า
โอ้สิบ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 
ไฟฉายพริบไฟฉายพริบ
ปิดปิดไฟฉายปิดไฟฉายแล้วอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งมันลงบันไดไปแล้วมันลงบันไดไปแล้ว
ปิดไฟฉายแล้วอยู่นิ่งๆ อย่าขยับนะ
โอ้มันลงบันไดเป็นตัวไปเลยพี่เป็นตัวผู้หญิงอะ
อย่าขยับนะ
ใส่กระโปรง กำลังลงลงบันไดไปแล้ว
อลิซาเบธทอมสันไง
มันวิ่งลงบันไดไปเลยพี่เมื่อกี้
เฮียอยู่นิ่งๆนะ
อยู่นิ่งๆอะพี่สิบครั้งเลย
อย่า อย่าขยับนะทุกคน
เดี๋ยวแล้วเอาใครละทีนี้
ไอ้เหี้ย
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
พี่
ไอ้เหี้ย
พี่ พี่โน้ตห้าสิบ
นิ่ง
เฮ้ยอยู่ขวากูเลย
สี่
นิ่งไว้นิ่งไว้
เฮ้ยกูโดนกูโดน
เฮ้ยโน้ตเหรอ ถ่ายรูปน้ำสกปรกถ่ายรูปผี
โอเค
ใช้ smudge stick อลิซาเบธทอมสัน
อือฮึ อลิซาเบธ
อลิซาเบธ
อลิซาเบธทอมสันว่ะ มาเห็ดอลิซาบี
เห็ดอลิซาเบธนั่นไง
อลิซาบี
ไปทำไมหยิบไฟฉายไม่ได้วะ
อืม
หยิบไปดิ
อ๋อหยิบได้ละ นี่กูนี่ต้อง
หนังสือกูเอา
motion sensor
กูเอาหนังสือไป
โน้ตโน้ตชอบอี
กู motion sensor ไป
เอ็ม เอฟ ของรักของข้า
กูเอา กูเอาเทอร์โมมิเตอร์ไป
เฮ้ยแต่แต่เล่นมาสองรอบได้ได้ได้สองรอบเลยนะ motion เนี่ย
อืม motion sensor มีมีประโยชน์มีประโยชน์
สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ
ไปไปพร้อมกันสี่คนเลย
สวัสดีคนดีด้วยนะครับ
สวัสดีคนดู
อ๋อเฮ้ยดิ
ไอ้ยาตึงโป๊ะ ด้วย
ตึงตึง
ไปหาห้องผีก่อนขั้นแรกแล้วค่อยจะไปขับไล่มันค่อยว่ามัน
จ่าอยู่ปะเนี่ยจ่า
จะไหม
จ่าอยู่ปะจ่าชอบหายอ่ะฮัลโหล
จ่า จ่า
อยู่พี่อยู่
จ่าโทรศัพท์ไปด้วยเล่นไปด้วย
โอ้
ไม่ไม่ไม่ได้โทรศัพท์ไปด้วยพี่
เอาไฟฉายเบามาหยิบหยิบมาผิด
อ่ะ แล้วทำอะไรชักว่าวไปด้วย
อ่าเมื่อกี้ผม
ไอ
เอ้าไม่มีใครเอากุญแจมาเลยเหรอ
อ้าว
เอา
เมื่อกี้จ่าทำอะไรวะ
แท็บจอพี่แท็บจอ
สโตกอยู่อยู่สโตกอยู่ใจเย็น
<laughs>
แหมมันก็ไปขัดจ่าเขา
ขัดจรวด
อีผมจะขัดอะไรได้ขนาด
จ่าขัดจรวดวะ เล่นเจอผีแล้วเกิดอารมณ์
ใครเลยไทย
หนังโป๊แนวใหม่แนวโกส
ดูผมต้องคอยดูจอใช่ไหมเนี่ยพี่
ไม่ต้องมาสี่คนเลยเฟสแรก
วิ่งเปิดบ้านวิ่งเปิดบ้าน
รู้เลยใช่ไหม
ห้านาทีวิ่งเปิดบ้านเลยห้องไหนเย็นห้องไหน
หรืออี เอ็ม เอฟ เนี่ยแหละห้องตรงไหน
มีผี
คุณโนตคุณโนต
มีเสียงอ่ะใช่เลย
คุณโนตคุณโนตคุณโนตไปกับผมชั้นสองปะ
ชัวร์แล้ว หืม ไป
ไปชั้นสองเลยเราอะจ่ากับ
เจอกันเบ
เบอยู่ชั้นล่างกันไปเรา
อ่ะแยกไปอ่ะผมก็จ่ายอยู่ชั้นล่าง
คุณโนตผมเดินด้วยกันเนาะ
ได้
ไปมึงไปกับโน้ตไป
ไป
บอกเลย คนละห้องเลย แอดเปิดน้ำ ไม่มีเสียงสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
เจอกุญแจ ละ
Number you have <laughs>
<laughs>
อันนี้อันนี้คุณน็อต
The fucker
ไปเข้าไป มันมีอะไรเงียบ
ไปว่าอยู่ล่างไว้รอบเนี้ย
ไป เออเก่งจริงเดินมาสิครับ
อ้าวเหลือเกิน
เฮ้ยมันอย่าเลือก
เงียบ
กูอยู่ชั้นล่างกูได้ยินเสียงมึงเดินอยู่บนหัวกูด้วย
มันมันเปิดยากอะน้ำอะ
ต้องเอาให้ไอ้กลมๆมันโดนอ่ะ
คลิกให้โดนเนี่ย
ชั้นบนไม่ชั้นบนไม่มีอะไรเงียบกิ๊บ
ไปชั้นล่างเรา โอ้
มันมีห้องน้ำในตัวไหมเนี่ยห้องพวกเนี้ยเงียบกิ๊บหมดเลย
motherfucker มามาคุณรถมาลงล่างกัน
พี่เบย์
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้บันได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 
กดน้ำไว้ยัง
อะไร
ตรงบันไดมีสองขีด
สองขีดอะไร
นี่นี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แถวแถวนี้
ตรงบันไดไม่ต้องน่ากลัวหรอกกู
มีเสียงมีเสียง
สนแค่ว่าในห้องไหนอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขียวแดงฮัลโหล
เขียวแดงอะไรวะ
ผีอยู่ตรงบันได
ตรวจเจอไง
ตรวจเจอ
ติดตรงนั้น
นี่
ต้องสั่น
โอเคสวยติดไว้ติดไว้ติดไว้ติดข้างบนไหมข้างบนดีกว่าไหม
นี่นี่ เฮ้ยอย่างนี้สวยกว่าคุณโน้ตอย่างนี้มันลงจับจับบน
เฮ้ยเฮ้ยติดว่ะติดว่ะ เขียวแดงอะเมื่อกี้รู้ว่าตรงบันไดตรง
เขียวแดงเขียวแดง
ใช่กูบอกแล้วผีตรงบันได
บันได ผีอยู่ชั้นสองแน่เลย
ฮัลโหล
เรามีเกลือป่ะวะ
Where are you
Where are you ไอ้เหี้ยเขียวด้วย เขียวติดยาวเลย
เจอดิ
เนี่ยหายไปละ
เฮ้ยใครปิดไฟ
เฮ้ยเขียวติดยาวเลย
ใครปิดไฟใครปิดไฟ
ไม่
ไม่รู้
กูเปล่า
ไอ้เหี้ยเอาแล้ว
เฮ้ยไฟดับ
เฮ้ยไฟดับออกออกออก
ไฟดับทั้งบ้าน ไฟดับไฟดับลง
ออกออกออกไม่ใช่แล้ว
ออกออก
ลงไปชั้นล่างลงไปชั้นล่าง
ออกกูออกแล้ว
กูไป Where are you แล้วเมื่อกี้ กลับบ้านออก
แหมอายุปุ๊บดับเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องออกมันห้านาทีมันไม่ทำร้ายเรา
กี่นาทีเหลือกี่นาทีอะดูให้หน่อยดิ
ดูยังไงอ่ะ
เออใครใครอยู่ที่รถ ดูดิ
ตรงในรถจะมีเลขอยู่อะตรงหน้าหน้าจอคอมอะ
เดี๋ยวกูไปเปิดไฟก่อนกูเจอคัทเอาท์ละ เจอคัทเอาท์อยู่
อ๋อเหลือสองนาทีสามสิบสาม
เฮ้ยไม่ต้องกลัวถ้าหลังห้านาทีไปค่อยกลัว โอเคไฟกลับมาเหมือนเดิม
ดูเชล เป็นไงบ้างเพื่อน
เฮ้ยกระดูกเฮ้ยใครเอากล้องถ่ายรูปมาบ้างอย่าเก็บนะอย่าเก็บนะ
กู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 เดี๋ยวกูเอาไป
ไอ้ต๋องถ่ายรูปกระดูกหน่อยถ่ายรูปกระดูก
ได้ได้ได้กำลังเข้าบ้านกำลังเข้าบ้านแป๊บหนึ่ง
อย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งเก็บนะมึง
ตายใช่ไหม
ถ่ายก่อน อ่าฮะ ได้สิบบาทมามา ถ่ายรูปกระดูกที่พื้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หน่อยนี้หน่อย
เล็งสวยๆถ่ายสวย
อ่ะสองสอง อ่ะ
และ
อ่
โอเคเอ
ๆโอเค
า
้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
แล้วก็เก็บไป แล้วก็เก็บไป เก็บได้ไหมเก็บเก็บไม่ได้เหรออ่าเก็บได้ละโอเค ผีอยู่ไหนวะอยู่ชั้นล่างเหรอวะลองดูดิ
ใครไปเปิดน้ำมาดิ
เปิดน้ำไปด้วย
ไปไปไปเบกูไปกับมึง
เวลาผีเดินผ่าน เกลือแม่งกลายเป็นรอยเท้าเหี้ยเมื่อกี้ยังหลอนเลย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย อืมบอกแล้วบอกแล้วไป
สิบหกองศาปกติดี
แม่งเอ้ยเลือกหลอกถูกคนด้วยเปิดไฟยังเบ
เครื่องตรวจโควิด เปิดแล้วเปิดแล้วไปกดสวิตช์ไฟกันได้เลย
ยังไงวะ
กูว่าชั้นสองอะ
ขั้วบันไดเมื่อกี้
อืมขึ้นชั้นสองเลย มันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงบันไดแต่มันอยู่ห้องใดห้องหนึ่งในเนี้ย
เบอยู่ไหนเบอยู่ไหน เบอยู่ไหนเบ
กูขึ้นมาชั้นสองแล้วห้องเด็ก
ไปคนเดียวเลยนะเพื่อน
คนเดียว
อ้าวทำไมมันกดสวิตช์ไม่ได้วะ
กดได้ดิ
อ๋อได้แล้ว
สิบห้าองศา
เฮ้ยเนี่ยเอาอีกแยะเขียวอีกแยะ
เฮ้ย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 เฮียเฮียเฮีย
เฮียลูกบอล
อะไรอะไร
อยู่ดีมีลูกบอลตกลงมา
ลูกบอลลูกบอล ชั้นสองชัดเจน
เนี่ยเมื่อกี้มันมันสีเขียวปุ๊บมีลูกบอลไหลมาเลยอ่ะ
เออกูโดนอีกแล้วโอ้
โน้ตเอาโน้ตเอากล้องมานี่โน้ตเอากล้องมาตั้งไว้ตรงชั้นวางของหน่อย
ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยตืดตืด
ตรงนี้
คุณโน้ตไปผมผมผมตามคุณโน้ตอยู่
เบเบมันอยู่นี่เบ
โอ้ยค้างเลยพี่
เปิดไฟสายไฟสายไฟ
วาง วางกล้องวางกล้อง วางกล้องหันไปทางบันได
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา motion sensor ก่อนแป๊บนึง มาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อันนึงหมุนกล้องหมุนกล้องอยู่หมุนกล้องอยู่
เร็ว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  หมุนกล้องไปทางบันไดเอาหล่นอีกกูเองมา
อุ้ยเชี่ย ใจเย็น
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงไอ้เชี่ยใกล้
เสียงอะไรอ่ะ
ใครมันขู่อ่ะพี่แห่
หูกูเลยแฮ่
เสียงเสียงแห่อะไรอ่ะ
เมื่อกี้
ไอ้เชี่ยใกล้กูเลย
เฮ้ยกูได้ยินเหมือนกัน
ผมก็ได้ยิน
ใครทำเสียง
ใครเป้า
ไม่มี
มีคนแกล้งเหรอ
ไอ้เชี่ยชิวไอ้สัตว์
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยชิวปะวะ
เสียงมันไทยเสียงมันไทยเสียงมันไทยเสียงไม่ฝรั่ง
อะไร
ไอ้เหี้ยชิวแน่ๆเลย
อะ อะไรเพื่อนกูกูเล่นดอทอยู่
ไอ้เชี่ยชิวไอ้สัตว์
มึงปั่นนะ
ไม่เนียนไม่เนียนพี่ไม่เนียน
เออ
เว้ยเหอะ
เสียงไม่ฝรั่งเสียงไม่ฝรั่ง
ชิวแม่งกวนตีนว่ะ
ไม่เนียน
มึงไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
ไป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 
เฮ้ยเนี่ยอันเนี้ยพอนี้แม่งไม่เขียว
เหี้ยชิว
ถ้าเขียวก็คือมีผีเว้ย
โอเคกูจะไปอยู่ที่ประตูเอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเขียวอีกแล้ว
อ่าได้ยัง กูจะไปอยู่ที่รถ
เนี่ยกูเจอลูกบอลอันเนี้ยกูเจอลูกบอล
ใช่
แม่งเล่นกูอีกแล้ว
กูจะไปอยู่ที่รถ
ไอ้เชี่ยดับอีกแล้วอ่ะดับทั้งบ้านอีกแล้ว
ดับอีกแล้วเหรอ อ่าดับก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดให้
ไปดูไปดูที่รถดิ อะไรเสร็จแล้วบ้าง
อืมไฟดับจริง
เล่นกูอีกแล้ว
<laughs> คุณ
อ่าเดี๋ยว
เฮ้อ
โน้ตวะ
กูไปเปิดกูไปเปิดคัทเอาท์ก่อน
ดูบอลให้
อ่ามึงดูดูกล้องในรถไปที่ที่ตั้งที่ตั้งไว้เมื่อกี้
เฮ้ยเวลาหมดแล้วนะ
เออรู้ ดูกราฟไว้ด้วยต้องมีคนเฝ้ารถคนหนึ่ง เดี๋ยวกูเองกูไปเฝ้ารถ
เฮ้ยกล้องกล้องไม่ติดกล้องบนรถไม่ติด
ฮะไม่ติดได้ไงวะ ต้องไปเปิดปิดใหม่
ใช่ทุกครั้งวะที่วางต้องเปิดปิด ไม่มีรูปเลยอ่ะ อย่างไรวะตืด
อ่าเดี๋ยวกูไปเปิดให้เดี๋ยวกูไปเปิดให้
มาคุณโน้ตมา
ไป
เฮ้ยคุณโน้ตคุณโน้ตผมเอาเกลือไปอันก่อน
เออไปไปไป
โอเค
ผมจะไปโรยชั้นสองคุณโน้ตไปกับผมนะ
ได้ตามมาตามข้าพเจ้ามา
ติด ติดยังวะ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
โอเค ห้องไหนดีวะ
คุณโน้ตผมว่าอยู่ดีว่ะเฮ้ย เหี้ยตกใจมาคุณโน้ต
เบเบเบรอเบก่อนมาเป็นหมู่คณะตองรับหนึ่ง
กูอยู่นี่กูอยู่ที่กล้องแล้ว
ชั้นสองเหรอ
เออกูอยู่นี่แล้วขึ้นมาตั้งนานแล้ว
เปโรยเกลือตรงไหนไปบ้างอะ
กรอบรูปหล่นแล้วด้วยเบระวังนะ
ยังไม่ได้โรย ยังไม่ได้โรย
เดี๋ยวผมไปประจำ
อะไรหล่นกรอบรูปหล่นเหรอ
กรอบรูปหล่น
รถอะพี่
รูปไหน
เนี่ยตรงพื้นเนี่ย
ไหนวะกูไม่เห็นมีเลย
เดินมาหากำลังหันตรงบันไดเนี่ย
เอ้ยกรอบรูปหล่นจริงด้วยว่ะ
ลูกบอลก็หล่นกรอบรูปก็หล่นแม่งเฮียแล้วเชื่อกูไม่เอาแล้ว
แถวแถวนี้แถวแถวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโน้ตมันโรยยังไงกด
มึง มึงจะเล่นกู
F ใช่ไหม
กดอะไรนะ
กด F ใช่ไหมโรยอ่ะ
ใช่ใช่
โรยกดคลิกคลิกขวาหรือ F เนี่ยแหละคลิกขวามั้ง F F ป่ะ
F F F F
เดี๋ยวกูวางสมุดไว้ตรงนี้ดีกว่าเผื่อแม่งเขียน
เขียนเลยวางเลยวางเลย เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไอชิวมึงเหรอ
ไม่
อะไรนะ
ไอเหี้ยชิวอีกแน่ๆ
กูเล่นดอทมึงอย่าโทษกูนักได้ไหม
ก็มีมึงอยู่ตัวเดียวเป็นใครไปได้อีก
เออ
อืมไอชิวเว้ย กูรู้แล้วจ๋าถา <laughs> เล่น soundboard มีอยู่คนเดียว
มันจะเป็นผมได้ไงพี่
แล้วใครหัวเราะอะเมื่อกี้
มันได้หัวเราะเลยอีพี่ชิวนู่น
soundboard ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่มี soundboard เพื่อน
เอาบอร์ดผมได้ลงไว้พี่
เอาไอ้
พี่ตอนนี้ขึ้นระดับสองแล้วนะ
บ้านกูไม่มี soundboard อย่าลืมเพื่อน
What's your name ไหมเบะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วสองขีดสองขีดสองขีด
เฮ้ยเฮ้ย สองขีดไม่เป็นไร
ทางเดินทางเดิน
ยังไม่เป็นรูปตีน
เดินอยู่ชั้นสองนี่แหละเชื่อกู
ทางนู้นเหรอ
เฮ้ยเสียงใครเปิดประตูอะ
ไม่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 ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเรา
ระดับสองพี่ระดับสอง
สองขีดสองขีด
โน้ตเร็ว
แค่สองขีดไม่เป็นไร
สอง
เร็ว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 
แค่สองขีดไม่เป็นไร
จะถ่ายรูป โน้ตไปไหนอะ
มันจะเล่นอีกแล้ว เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อ่ะเดี๋ยวกูไปกูไปอยู่ที่รถแล้วกัน มันต้องมีคนดูกล้อง
เอาจ่าดูอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ อ่ะจ่าอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ในรถเนี่ย
เอาจ่า
ผมดูผมดูให้อยู่เนี่ย
ไม่ไม่ค่อยสื่อสารเลยจ่า
แล้วแล้วจ่าก็เงียบจริงๆเลยนะ
เออไม่ค่อยสื่อสารเลยจ่า เออ
เอาผมบอกอยู่นะพี่ว่าขับไปรถ
ไม่ได้ยิน
เราต้อง ทักมันเลยไหม
อ๋อ
<laughs> เอาไงดีวะ
มามาชื่ออะไรนะผีชื่ออะไรนะ
เออผีชื่ออะไรจ่าดูหน่อย
เออผีชื่อว่าอลิซาเบธทอมสันพี่
อลิซาเบธทอมสัน
ฮัลโหลอลิซาเบธไอ้ฮัลโหล
เฮ้ยเขียนว่ะเขียนว่ะ
อลิซาเบธ
เขียนว่ะ เขียนเขียน
เขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไร
ฮัลโหลอลิซาเบธทอมสัน
แค่ แคนรอน หนีไม่รอดหรอก
เขียนว่า วิ่งไม่ได้ กูไม่วิ่งแล้ว
นี่ไงเกลือเกลือเป็นรูปตีนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเกี่ยวเป็นลูกตีนไอ้เหี้ย
กินมัน
ห้องนี้ห้องนี้คุณโน้ต
โอเคมันอยู่ทางเดินมันเดินไปเดินมา
ตรงนี้แหละ มันเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ต้องวิ่งนะไม่ต้องวิ่งนะ เชื่อกูยืนไว้เดี๋ยวกูเรียกเอง
นะ ในกล้องไม่เห็นอะไรเลยพี่แล้วด้านล่างพี่เหยียบอะไรอ่ะด้านล่างทำไมมันมีจุดๆดำๆอยู่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวกูไป ฮะไหน
ตรงพื้นอ่ะ
รูปรูปรูป
รูปภาพรูปภาพ
กรอบรูปกรอบรูป
เดี๋ยวไปเอา smudge stick ก่อน
Fuck you อลิซาเบธทอมสัน
ไม่พี่ที่มันเป็นเหมือนดินน้ำมันตรงนั้นอ่ะสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ
ดินน้ำมัน ฮะมีด้วยเหรอ
ตองตองเบลลงมาแล้ว
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รอกูเลยกู fuck you ไปแล้วมึงไปไหน
กำลัง กำลังกลับไปที่รถจะไปเอา smudge stick ไปเอาก้านไล่ผีหน่อย เดี๋ยว activity แม่งศูนย์เลยว่ะ
อยากฟังเสียงอ่ะ
ขึ้นมาแล้วพี่หนึ่งละ
มีอะไรเล่นได้อีกไหม
มีมีมี
ไหนวะจ่าที่บอกว่าเห็นอะไร
อยากฟังเสียง
เนี่ยพี่เบย์คืออะไรเนี่ยดำ
ที่พื้นออกเกลือเกลือ
เกลือเกลือ
เกลือเกลือเกลือ
เกลือ
ๆอ๋อเกลือ
ตกใจหมดจ่าถา <laughs>
เกียร์เกียร์
มันเดินทางเดินอยู่ฝั่งขวาด้วยนะ
อ่ะฮะ
เดินไปเดินมาซ้ายขวาตรงเนี้ยมันน่าจะผ่าน
ไปลุยต่อ <laughs> ตอนนี้ละกูมีกางเขนละ
บอกว่าเราจะวิ่งหนีไม่รอดเหรอทำไมจะหนีไม่รอดอ่ะ
กระพริบทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ ใครมันเล่นไฟฉายวะ
รอด้วยรอโน้ตด้วยหยุดแป๊บหนึ่ง
อะไร
เฮ้ยไฟดับอีกแล้วเหรอ
มาแล้ว
ฮะดับอีกแล้วเหรอ
ดับพี่ดับอีกแล้วพี่
ดับทางบ้านเบไปเปิดอันนี้ก่อน
motion sensor เป็นสีเขียวแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขึ้นไป
สีเขียวเจอ ไปไปไป
เฮ้ยมีใครมีไฟแช็กป่ะ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟไฟกระพริบกับไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไฟฉายกระพริบจ้าเลยเท่าไรเลยเท่าไรจ้า
โอ้สิบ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 
ไฟฉายพริบไฟฉายพริบ
ปิดปิดไฟฉายปิดไฟฉายแล้วอยู่นิ่งๆปิดไฟฉายแล้วอยู่นิ่งๆอย่าขยับนะ
อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งมันลงบันไดไปแล้วมันลงบันไดไปแล้ว มันลงบันไดเป็นตัวไปเลยพี่เป็นตัวผู้หญิงอะ
อย่าขยับนะ
ใส่กระโปรง กำลังลงลงบันไดไปแล้ว
อลิซาเบธทอมสันไง
มันวิ่งลงบันไดไปเลยพี่เมื่อกี้
เฮียอยู่นิ่งๆนะ
อยู่นิ่งๆอะพี่สิบครั้งเลย
อย่า อย่าขยับนะทุกคน
เหี้ยแล้วเอาใครละทีนี้
ไอ้เหี้ย
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
พี่
ไอ้เหี้ย
พี่ พี่โน้ตห้าสิบ
นิ่ง
เฮ้ยอยู่ขวากูเลย
สี่
นิ่งไว้นิ่งไว้
เฮ้ยกูโดนกูโดน
เฮ้ยโดนเหรอโดนเหรอ
ไม่ไม่
เฮ้ยกูก็โดน
โดนหักคอเหรอ
กูโดน
ไอ้ต๋องโดนข้างหูกู
ไอ้ต๋อง ไอ้ต๋องถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเร็วไอ้ต๋อง
ถ่ายยังไงไอ้คนถ่ายรูปโดนแล้ว
ลงแล้วพี่ลงแล้ว
ไอ้เหี้ย
ลงแล้ว ลงแล้วพี่สูดแล้วลงแล้ว
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้กูเห็นตัวมันเป็นผีเด็ก
เรียบร้อย
ผีเด็กอะพี่ผีเด็กตัวเล็กๆผู้หญิงอะ
ใช่ผีเด็ก ศูนย์ยังจ้า
สูดแล้วพี่สูดแล้ว
ไอ้ตองใต้เหรอ
เรียบร้อย
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้
เบมเปิดไฟเหรอเบ
กูเปิดกูเปิด กูเปิดมันมันมันศูนย์แล้วโน้ตไปได้แล้วไอ้ต๋องแม่งตายคากำแพงเลยว่ะ
เรียบร้อยเอ้ยกูจะออกจากบ้านอยู่แล้วเมื่อ
มึง
มึงอ่ะ
กี้
ไม่มึงมึงขยับตัวเหรอเมื่อกี้
มึงจะวิ่งเหรอ
ไม่ เมื่อกี้กูโน้ตหมุน
ห้ามขยับนะเว้ยมึงขยับไง
กูอยู่เฉยๆกูโน้ตหมุน
แล้วทำไมไอ้โน้ตไม่ตายอ่ะ
กูก็ไม่รู้ กูกูเห็นกูกูเห็นกูโน้ตหมุน
เบ๊มันพุ่งมันวิ่ง มัน
วิ่งไปล่อเลย
มันวิ่งจากชั้นสองวิ่งไปหาพี่เลยอะ
เบออกมาก่อนเบตั้งตั้งไปตั้งหลักที่รถก่อน
ไปเอาไฟแช็กก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เริ่มชูอีกแล้วนะสี่แล้วนะสี่แล้วนะ
เหี้ยโด
ออกมาแล้วออกมาแล้วไอ้ต๋องตายแล้ว
ออกมาแล้ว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 โอ้โห
ต๋องตาย แม่งลอยต๋องตายเลย
เมื่อกี้แม่งเสียงมาข้างหูอ่ะตึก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 
กูเห็นตัวเลยเมื่อกี้ยืนอยู่อยู่ยืนอยู่ข้างโน้ตเลยอะ
เนี่ยพี่
ใช่กูอะนิ่งเลยกูนิ่งเลยกูไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยพี่โน้ต พี่โน้ตผมเห็นมันวิ่งพุบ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 ลงไปเลยอะ ชั้นสองอะ
เขียนข้อมูลเขียนข้อมูล
โอเคเขียนเขียนข้อมูล Ghost Writing อย่างหนึ่งละ
อี เอ็ม เอฟ เลเวลอะไรวะสูงสุด
อี เอ็ม เอฟ level ห้าป่ะวะเมื่อกี้มันขึ้นเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้อะตอนที่กูอะสองอยู่อะเต็มที่อะ
แต่มี Ghost Writing แล้วอย่างหนึ่ง
fingerprint
อันอันบนนี่คือ
Ghost writing
ไอ้ fingerprint ป่ะ
fingerprint ไม่เคยไม่ไม่ได้เอาไฟไปเลยอะ
fingerprint เฮ้ยใครเก็บไอ้ไฟแช็กไปวะ
ให้อยู่ผมพี่
เออขอไฟแช็กหน่อยจะจุดจะจุด smudge stick
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาที่วัดอุณหภูมิไปด้วยเบ
คือ
โยน
เดี๋ยวนะอันอันแรกคืออันที่สองคืออะไรนะ หรือว่ายังไม่ชัวร์
ยังไม่ชัวร์
อีเอ็มเอฟ ยังไม่ขึ้นห้าสักทีเลยเด้งเต็มที่ก็สามอ่ะ
เออ
ไปต่อ
ไป
ไอ้ตองโดนหักคอไปแล้วคน
แต่แต่แรกอันแรกคือ
โอ้ย
ชัวร์
กูเห็นตัวเลยเมื่อกี้
ฟิ fingerprint ถูกไหม
โอ้พี่
fingerprint ยังไม่มีรอยนิ้วมือเบไปฉายไหมยังยูวี
ก่อนจะ ก่อนมันจะพุ่งขึ้น
เบ
Ghost Writing ยู วี ยังไม่เอา
หยิบด้วย
ก่อนจะพุ่งขึ้นสิบคือมันวิ่งลงไปจากชั้นสองชั้นสองอะพี่ปุ๊บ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 
วิ่งลงมาล่อไง เข้าใจแล้วทำไมต้องมีคนคอยเฝ้าจอ
เออ ไม่น่าเลย
เอา ยู วี ก่อน
Where are you ที่ไหนเจอเลย ต้องบอกทำไมต้องเป็นกูเมื่อวานก็เหมือนกันยืนอยู่ข้างๆจะถาจะถาโดนหักคอ
รู้เรื่อง หรือว่าตอง ตองพลังน้อยสุดวะเลยโดน
ไม่พี่พี่โน้ตพลังน้อยสุดนะ
ไม่เมื่อกี้คือกูหันหลังกูเปลี่ยนสับจากกล้องเป็นอย่างอื่นเป็นไฟฉายด้วย
อ๋อมึงเปลี่ยนของอะดิ
ได้ยินเสียงไง
อย่าขยับ
ไม่คือไม่มึงเข้าใจป่ะคือกล้องมันส่องเข้าหากูอ่ะ
ต้องไม่ขยับเลยพี่ต้องวางเมาส์
โอ้โน้ตโน้ตขนาดอี เอ็ม เอฟ โน้ตยังปิดเลย
มึงต้องไม่ทำอะไรเลยต๋อง
ปล่อยเมาส์ทุกอย่างเลย
อ๋อ
กูก็พูดอยู่อย่าขยับเฮ้ย
ปล่อยเมาส์อ่ะพี่
กระพริบอีกแล้ว
ยัง
เหี้ย
เฮีย
เหี้ยนสัตว์
เฮียนจัง
ยังเงียบอยู่พี่ ยังเงียบอยู่พี่ยังเงียบอยู่
ผีเด็กแม่งอาละวาดแล้ว สิบสามองศา
มาแล้ว
นี่มันผีเด็กอันนี้แม่ง
สิบเอ็ด สิบสอง
แม่งเชียร์แมนยูแน่ๆไอ้เหี้ยเนี่ย
เด็กผี
เออ
ผีใช่
เด็ก
แม่งเด็ก
ไหมพี่
ผี
แม่งเด็กผีว่ะ
ไอเด็กเปรต
สี่สิบเอ็ด
ไอเด็กเปรถ
ศูนย์จุดหกเบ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 ลบหนึ่งลบหนึ่งอุณหภูมิ
อุณหภูมิลบหนึ่งใช่ป่ะโอเค
เอ่อ activity ยังไม่ขึ้นพี่
จดไปใส่สมุดเลย
อุณหภูมิลบหนึ่ง
freezing freezing temperature activity ยังไม่ขึ้นนะโอเค จะจะใช้
รอกูด้วยเบเบรอกูด้วยรอกูด้วย
smudge stick ตามมาตามมา
อันที่สองคือ freezing ถูกไหมเบ
freezing temperature เขียนไป
เอออันที่สองถูกไหมอันที่สามยังไม่ยังไม่ขึ้น
ถูกไหมพี่
ไฟดับอีกแล้วเหรอ
ยังไม่ขึ้น
ดับพี่ดับดับอีกรอบ
แม่งเอ้ย อะไรนักวะ
จะหาดูดูดูผีด้วยรู้สึกว่ามันเล่นมันเล่นสวิตช์ไฟ
ดูอยู่ดูอยู่
เด็กคนตีนแล้วเนี่ย
เด็กผีเด็กเด็กนี่แม่ง
เล่นลูกบงเล่นลูกบอล
เด็กเฮียนี่แม่งเชียร์แมนยูละ
ไอเด็ก ไอเด็กเปรต
เอ่อ
มาเลย
คอกู
activity เริ่มกระโดดแล้วนะพี่สี่แล้วนะ
เท่า สี่แล้วนะโอเค เกินห้าเมื่อไหร่บอก
กูไม่กล้าเรียกมาแล้วไม่กล้าท้าทายแล้วเพื่อนรถไม่ท้าทายแล้ว
ถ้าไฟฉายกระพริบ เราต้องนิ่ง เราหาหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งให้ได้เราก็ไปกันได้ละ
เอาเฮ้ยกล้องหาย
ฮะ
กล้องหาย อ๋อ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค
คือกูเดินอยู่ในนี้ได้คือไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้ได้มึงแค่อยู่ในยมโลก มึงตายแล้วไงมึงเห็นพวกกูปะ
เห็นดิเนี่ยกูอยู่กับมึงอ่ะ
ให้โกงตูดด้วยฮะตองเอ้ย
มึงคอยไกด์พวกกูก็ได้นะมึงเจอผีในนั้นหรือเปล่า โอเคนะเดี๋ยว กูจะโยนไว้ตรงนี้
มีรอยเท้าอ่ะมีเกลือได้ไหมบอกว่า
มันเขียนว่าอะไรวะ อ๋อ
ไอ้โน้ตส่องไฟให้กูหน่อย เปิดไฟเปิดไฟ โอเค ผีมันอยู่ห้องไหนวะกูอยากหาลายนิ้วมือ
ถ้ามันเป็นเด็กมันต้องมีมันมีห้องนอนเด็กอยู่นะ
เนาะน่าจะมีห้องเด็ก ไม่มี ผีผ่านห้องน้ำไหมไม่ผ่าน
แต่เมื่อกี้น่าจะผ่านอ่างล้างหน้าเบเอาก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบเบฮะเลเวลสี่เลเวลสี่
สี่
สิบพี่สิบสิบ
สิบ
สิบ
นิ่ง
ปิดไฟปิดไฟ
มึงนิ่งเลย
อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ
โหยไอสัตว์เอ้ยมาด้านขวากู
โอ้ยผีเด็ก
โอ้พี่แม่งโคตร
ไอ้โน็อตเฮ้ยกูโดนกูโดน
กูกูยังยอดกูยังรอด
กูโดนว่ะ
กูยังรอด
เฮ้ย พี่เบย์โดนได้ไงอ่ะ
อยู่ดีๆก็โดน
มาด้านขวากูกูได้ยินเสียงไอ้เชี่ยเอากูรอดคนเดียวอีกแล้ว
เนี่ย มันมันมันอยู่ห้องขวาคุณโน้ตเลย
อยู่ด้านขวาเสียงกูเลยหูมาด้านมาจากด้านขวาเดินเดินผ่านหัวกูมาเลยแบบ
กูโดนว่ะ โน้ตนิ่งไว้โน้ตนิ่งไว้ กูอยู่ตรงหน้าไอ้โน้ตพอดี
เนี่ยเนี่ยเบ
โอ้ยเชี่ย
เบเนี่ยมันอยู่ห้องเนี้ย
เออแล้วก็เดินออกไปใช่ไหม
มันมัน
โอ้
ใช่ใช่
โอเค
เป็นผีเด็ก
โอ้โหแม่งผ่านหูกูมาเลย
โน้ตไปเถอะไป้
โอ ย จ่าหาศูนย์ยัง
พี่โน้ตถอยเถอะ พี่โน้ตถอยเถอะพี่ศูนย์แล้วพี่ศูนย์ละเฮี้ยมากพี่เบมันศูนย์ขึ้นสิบเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยโอ
เออ
กราฟ
จากศูนย์
้
แม่งดิ่งขึ้นไปเลย
ขึ้นสิบ จากศูนย์ขึ้นสิบเลยฮะ
เออ
เฮียแม่ง
ไปเหอะไปเหอะแม่งเฮี้ยนเฮี้ยนจัดเพื่อนกูตายสองแล้วกูไม่อยู่ละ
เฮี้ยนเฮี้ยนไปแล้วพี่กลับด่วนเร็ว
กลับกลับกลับรถไปกลับรถไป
โอ้โหไอ้เชี่ยศพก็น่ากลัว
ตายสองไอ้สัส ตายสองว่างานนี้
เฮี้ยเฮี้ยจริง
โอ้ยกูรับไม่ได้ อี เอ็ม เอฟ
ไปขึ้นรถ
เท่าไหร่วะเมื่อกี้
ไอช็อตพี่ต่องนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะค่อยๆไต่ขึ้น
อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟขึ้นห้าป่ะวะ
น่าจะสี่สี่สี่
สี่หรือห้า แม่งเป็นผีประเภทไหนวะ
แต่เขียนเขียนห้าไปผีตัวอะไรวะผีเด็กอะ
มันไม่รู้อ่ะ Spirit Box ยังไม่ได้ลอง เราใส่ Spirit Box มั่วๆไปก็ได้นะ
อ่าได้ได้
แล้วก็ทายว่า demon
อี เอ็ม เอฟเลเวลห้าไม่มีผีอะไรเดาได้เลยอ่ะคือ Ghost Writing แน่นอนอุณหภูมิศูนย์แน่นอน
เออ
ไม่ไม่
ติดลบ
ใช่
มันมันไม่ขึ้น ghost writing อ่ะ
ไม่ไม่ผีเป็นเขียนลงกระดาษ
เขียนมันเขียนมันเลเขียนลงกระดาษอันนี้เราเห็นกันอยู่
หนังสืออยู่ Demon เหรอถ้าเป็น spirit dot
น่าจะ demon
มอนนะ
ไม่ไม่มี
fingerprint หาไม่เจอ fingerprint ไม่มีผีโอเค
ไม่มี fingerprint Spirit Box เรายังไม่ได้ลองไป
Ghost Orb
เลย
Ghost Orb คือปฏิกิริยาผีอ่ะเฮ้ย
ใช่
Ghost Orb หรือเปล่าที่มันมีโยนลูกบอลลูกบอลทำกรอบลูกตกอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ orb ถ้า orb มันต้องเป็นไฟวิญญาณลอยหน้ากล้อง
เป็นไฟวิญญาณแล้วเป็น orb เป็นไฟใช่ไหม
จ่าไม่เห็นเนี่ย ถ้าจ่าเห็น
ไม่ ผมเห็นเป็นตัวเลยพี่
เออจ่าเห็นเป็นตัวงั้นไม่ใช่ ghost orb แน่นอน
เดี๋ยวนะ
ตัดทิ้งได้เลย
โอเคงั้นก็ต้องเป็น ถ้าเล่น Spirit Box ได้ Demon เหรอ
สสสรุปอันแรกตอบ
อันแรก freezing
เอามึงตอบเสร็จยัง
ฮะอันแรก freezing เหรอ
อันแรก freezing
มึงจะตอบอันไหนก่อนหลังก็ได้เว้ยแค่มันมีให้ครบอ่ะ
ใช่อันที่สอง อันที่สอง Ghost Writing อันที่
อ๋อ
ผมว่าแปลว่า
สาม
demon แหละพี่
น่าจะ demon
หน้า Demon โอ้โหเหี้ยเจอปีศาจ
เดาว่า demon เหมือนกัน
ของจริง
เออไป ตอบแล้วกดไปเลย
โอ้ยเฮ้ยเสียงแม่งมาแบบ
แป๊บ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 ใจเย็นพี่ผมกำลังอันนี้อยู่
อ่ะเขียนให้เสร็จเร็ว
เสียงแม่งมาแบบจัดเต็มกูมากเลยเพื่อน
เรียบร้อยแล้วพี่ผมเห็นมันวิ่งเป็นตัวไปเลยนะตอนลงไปหักคอพี่ต่องด้านล่างอ่ะ
อ่ะกดกด ไปกด keypad
สตาร์ทรถแล้วนะ
สตาร์ทรถไปเลยกด keypad เลย ดูดิว่าทายถูกป่ะ
เดี๋ยวกูตามปอตึงมาเก็บศพตอนเช้านะเบเจอกัน
ไอ้
อ๋อ
ตายสองว่ะกูกับไอ้ตอง
โอ้ย เฮ้ยแต่ช็อตพี่เบย์มันเฮี้ยนจริงพี่จากศูนย์พุ่งขึ้นสิบเลยอ่ะ
อุ้ยกูอะเสียงมาด้านหูด้านขวาตึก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 
จากศูนย์ ไอ้โน้ตมึงรอดมึงโชคดีมาก เฮ้ยได้สองร้อย
อ๋อ
สามร้อย
ฮะ
ฮะ
ได้สามสิบห้า
ได้สิบเจ็ดเองอะ
เฮ้ยทำไมกูได้สองร้อยอ่ะ
ผมได้สามสิบห้าพี่
มึงได้สองร้อยจากอะไรเบอะไรขึ้นสองร้อยอะตรงไหน
ตาย อิน insurance สองร้อยอ่ะ
อ๋อประกัน
มึงทำประกันไว้เหรอ
กูไม่ได้ทำนะ
ประกันอุปกรณ์นะพี่
มึงทำอะไร ประกันอุปกรณ์มั้งอ๋อของหายเออใช่กูตายนี่หว่า
ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง Youtube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ